สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพ้อกับทิดชัยก็เลยครับพี่น้องมื้อน่ะเข้าป่าหาเห็ดที่เก่าแล้วครับพี่แหละครับพี่น้องเข้ามาทั้งทุ่งบัวสวรรค์นี่แหละครับ บ้านทรัพย์มงคลนะครับพี่น้องขึ้นป่า มาเส้นนี่แหละครับ กันย่างมา กับมาพ้อเห็ดพอดีครับพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะครับ โอ้ดอกแข็งๆเลยครับ นี่ครับยางงามเลยแข็งเป๊ะเลยครับ นี่แหละครับเห็ดเฮายางมาเหมือนกันนะ เห็ดกอบานไงสองดอกครับ โอ้ดอกนี้ก็เห็นแท้ ตุ่มละโงก บานหน่อยนึง เห็ดทานเลือดครับ เห็ดกอครับ โอ้ดอกงาม เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ่งเข่าครับผึ่งนายู เอา บวก พ่อของดีแล้วพี่น้อง ละโงกหงครับ เห็ดละโงกหง ยางงามเลยครับ ของเคยเกิดอยู่ครับหมองนี่ มันเกิดคือเก่าอีหลีปะ ละโงกอีกสองตูมครับ เห็ดผึ่งไฟครับ ผึ่งไข่ ละโงกอีกครับ เห็ดบ่ค่อยเป็นหมู่นะครับเกิดหมองละดอกสองดอก ละโงกเหลียงครับ ไม่เตะหัก เหลือครึ่งหนึง สามดอกพี่น้อง ละโงกหงหน่อยครับ ดอกน้อยหน่อยพี่น้องเบิ่งดู มันงามเนาะครับเนาะ รุ่นเบิ่งอันนี้พี่น้องแม่นบ่เบิ่งเป็นตะเมาะอยู่นี่ บ่แม่นขี้ควายว่ามัน เห็ดที่ออก นี่เป็นไข่หน่อยครับนี่ ไข่น้อยอยู่นี่ แต่มันเหี่ยวแล้วครับเอาบ่ได้ดอกมันฟอ นี่ค่อยไข่ใหญ่ อันนี้เป็นเห็ดนกเขาครับ นกเขา เห็ดกออย่างก็เพื่อนเห็ดกอขาวกอเขา
กอเสา
กอเสาอย่างก็เพื่อน ติดปากไปเห็ดนกเขาเขาก็ได้ ปืดพี่น้อง เบิ่งเห็ดกอดอกนี่ครับ สองฝ่ามือ นี่คักนี่เนี่ย แตกออก เห็ดกอครับแต่คนละพันธุ์ เห็ดกอหน่อย ผึ้งแดงครับ พี่ครับดอกนึงพี่
ดอกนึงนี่
ดอกน้อย เห็ดถ่านเกิดอยู่ข้างเห็ดผึ้งแดง เห็ดกอน้อย เห็ดถ่านอีกครับ หมู่เดียวกันนะครับ อยู่ข้างกัน เบิ่งละโงกดอกนี้พี่น้อง มันน้อยคักน้อยแน่แท้ โอ้ย เท่าโป้มือน่ะ นี่ นกยูง โอ้โธ่ ขาแม่พี่น้อง ยาวคักยาวแน่แท้ เห็ดหน้าแหล่นี่ หน้าแหล่อีกครับ เห็ดกอครับ ด้านมันหักพี่น้อง ใบไม้ก็ติดดีดี โอ้ อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ แน่นแท้ เห็ดผึ้งไข่ครับ อีกสองดอกครับ เห็ดกอ เอาละครับพี่น้องบ่นะมาฮอดรถแล้วเฮาแล้วครับพุ่นหมู่เพิ่นก็ลงบ้านแล้วครับเนาะ ผู้เพิ่นมาแต่ดึกแต่เช้าก่อนเฮานะครับเพิ่นกลับบ้านแล้ว ก็ได้แหน่สู่คนอยู่แล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ผู้เพิ่นมาไต่เนาะครับอันเฮามายามมื้อเช้าก็พอปานนี้แหละครับ ก็ถือว่าหมานอยู่แล้วครับพี่น้องสองคนเฮาน่ะ สมใจสองคนนะครับบ่ผู้เดียวได้เต็มตานี่ก็ได้หาซอยกัน ย่างจนเมียเอแลพุ่นแหละครับพี่น้องขาอ่อนเทียพุ่นแหละครับนี่ก็ได้ซอยได้ซ้ำนี่ก็ได้ ย่างไปไกลอยู่แล้วครับ เป็นเห็ดกอนะครับเห็ดกอกับเห็ดละโงกมีปะปนกันมานะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ ทุ่งบัวสวรรค์พี่แหละครับซับมงคลของเขาเพีย สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีความหมายนะฝากพี่ฝากน้องเท่านี้นะครับมื้อน่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยได้ครับ ขอบคุณทุกเม่นขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่ยังนะครับพี่น้องขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆสุผู้สุคนแหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ